หลายท่านน่าจะได้เห็นข่าวเลยครับว่าเยอร์เกนคลอปป์เนี่ยเข้าไปรับตำแหน่ง Global Head of Soccer ครับหรือว่าหัวหน้าผู้บริหารงานด้านฟุตบอลของเครือ เรดบูล ครับซึ่งถือว่าเป็นงานที่ใหญ่มากๆนะครับแล้วก็ ถือว่าเป็นตำแหน่งที่สูงกว่าตอนที่เยอร์เกนคลอปป์คุมทีมลิเวอร์พูลแน่นอนครับซึ่งหน้าที่หลักของเยอร์เกนคลอปป์ในการเข้ามาบริหารงานของฟุตบอลใน เรดบูล เนี่ยก็จะคอยดูเกี่ยวกับภาพรวมของทีมสโมสรต่างๆในเครือครับไม่ว่าจะเป็นทาง อาร์เบไลป์ซิก หรือว่านิวยอร์กเรดบูล หรือว่าเรดบูลซัลบวร์กเป็นต้นนะครับ ซึ่งคลอปป์เนี่ยก็จะมีสิทธิ์หรือว่ามีเสียงในการเปลี่ยนแปลงทั้งผู้บริหารต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นประธานเทคนิคหรือว่าประธานด้านฟุตบอลของสโมสรเหล่านี้ครับรวมถึงบางทีเนี่ยอาจจะช่วยวางโครงสร้างหรือแนวทางในการดึงตัวนักเตะเข้ามาเฮ้ยทีมนี้ควรจะเล่นฟุตบอลในสไตล์ไหนหรือว่าอะไรยังไงนะครับแต่แน่นอนว่าเยอร์เกนคลอปป์คงไม่ได้ไปลงลึกหรือว่าเข้าไป จัดการทีมในแง่ด้านแท็กติกหรือว่าจัดตัวผู้เล่นอะไรอย่างนี้แน่นอนครับเพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นเป็นหน้าที่ของผู้จัดการทีมของแต่ละทีมนะครับจริงอยู่นะครับว่างานของเยอร์เกนคลอปป์ในตอนนี้มีความรับผิดชอบสูงกว่ามีตำแหน่งที่สูงกว่าครับแต่สิ่งที่ต่างจากตอนเป็นผู้จัดการทีมก็คือคลอปป์จะมีเวลามากยิ่งขึ้นครับซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่คลอปป์ต้องการนะครับเพราะว่าในบทสัมภาษณ์ตอนลาลิเวอร์พูลเนี่ยหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เยอร์เกนคลอปป์ ตัดสินใจลงจากตำแหน่งแล้วก็พักงานกุนซือเนี่ยเพราะว่าเขารู้สึกเหนื่อยมากๆครับกับการทำงานในฐานะผู้จัดการทีมที่ต้องไปลงรายละเอียด detail ตลอดต้องติดตามเกมติดตามผลการแข่งขันแล้วก็ใช้เวลาประมาณ 8-10 เดือนต่อปีครับในการจะคลุกคลีอยู่กับงานชิ้นนี้ครับ อย่างไรก็ตามครับ จากการรายงานของโฟลเรียนเพเทนเบิร์กครับจากสกายสปอร์ตเยอรมันเนี่ยก็ในสัญญาที่คลอปป์เซ็นกับเรดบูลเนี่ยมันยังมีเงื่อนไขในการจะที่ฉีกสัญญาออกมาได้ครับหากเยอร์เกนคลอปป์จะตัดสินใจไปคุมทีมชาติเยอรมันครับ ซึ่งในตอนนี้ก็มีรายงานแย้งออกมาจากบิลแล้วว่าสัญญานั้นข้อนั้นไม่มีจริงครับคลอปป์ไม่ได้มีสัญญาที่จะยกเลิกสัญญาตัวเองแล้วก็ออกไปคุมทีมชาติแต่ว่า ในส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเชื่อแหล่งข่าวในตอนนี้โฟลเรียนเพเทนเบิร์กจากสกายสปอร์ตเยอรมนีเนี่ยน่าจะเป็นแหล่งข่าวที่ น่าเชื่อถือว่าบิลในตอนนี้นะครับถ้าในแง่ของฟุตบอลเยอรมันในตอนนี้ครับ ซึ่งหลายคนก็อาจจะงงเอ้ย ทำไมมันคลอปป์ไม่อยากรับงานคุมทีมสโมสรแล้วแต่ทำไมยังมีรู้สึกมี passion หรือว่ายังพร้อมในการรับงานคุมทีมชาติอยู่มันเหนื่อยไม่เหมือนกันยังไง ก็ต้องพูดตามตรงว่าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าสโมสรเนี่ย มันใช้เวลาอยู่กับมันเยอะมากๆครับในปีปีหนึ่งแล้วก็ต้องลงทุนลงแรงลงแรงใจในการจะเข้าไปจัดการต่างๆเยอะมากผิดกับทีมชาติครับที่ปีหนึ่งเนี่ยมีโปรแกรมแข่งขันเนี่ยน้อยกว่าสโมสรเนี่ยหลักๆก็น่าจะเกือบ 5-6 เท่าแล้วนะครับอาจจะมีในช่วงปีที่เป็นเลขคู่อาจจะมีฟุตบอลยูโรมามีฟุตบอลโลกมาอะไรประมาณนี้แต่ว่า ต้องยอมรับว่าภาระในการเป็นผู้จัดการทีมชาติกับการเป็นผู้จัดการทีมของสโมสรเนี่ยแตกต่างกันเยอะมากๆครับ ซึ่งนี่ถือเป็นหนึ่งในเหตุผลเลยครับที่คลอปตัดสินใจมารับงานตัวของ เรดบูล ที่เป็นผู้บริหารใหญ่ๆในตรงนี้ แล้วก็ในอนาคตอาจจะขยับขยายตัวเองไปคุมทีมชาติเยอรมัน ถ้าหากยูเลียนนาเกลส์มันน์ตัดสินใจไม่ต่อสัญญาหลังจบฟุตบอลโลก หรือว่าทีมชาติเยอรมันเองไม่ตัดสินใจไปต่อกับนาเกลส์มันน์ในอนาคตครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตาม Channel YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนนะคะ